ปลาตัวหนึ่งได้3 มื้อ
สองคนจักสิกินอิหยังเนาะ
จักเขียนไหน
กูมื้อนี่เนาะมีหยังก็กิน กินไปซั่นแหละเฮ็ดจะได้ซะ
นั่นแหละหมู่โทรมากินหยังมันนี่กินปลา3 มื้อแล้วกินปลาโธ่ปลาใหญ่หรือก็บ่ใหญ่ หากเห็นนั้นมากินเนาะ
น้อย น้อยเพราะว่าคันว่าขาไก่ตัวหนึงว่าซั่นก็3มื้อ4มื้อก็ตะกะตายไผโทรมาก็ว่าอ้าวไก่กินแต่ไก่อีก4-5มื้อแล้วเพราะว่าอีกอ้าว
ข้าไก่มื้อนั้น มันกระตากมื้อนั้นเมื่อเช้ามันกระตากกระตากอยู่ในรถ อยู่ในอานเบาะรถนี่ ลงไปกระจับแล้วก็ โยกพาด
เรียบร้อยบ่
คอขาดปูดโลด ยัดแบ่มึงวะมึงกระตากเฮ็ดหยัง
มันเป็นหยังคือกระต่ายตอนเช้าเนาะ
ผู้นี้3 มื้อไก่ตัวนั้น3-4 มื้อจังได้เบิด
เพิ่นว่าไก่กระต่ายตอนเช้านี่มันเป็นหยังบ่
เขา มาปั่นเขาบ่จังเบิดคันเขาบ่มาปั่นเขาบ่เบิดซ้ำ
เขามาปั่นเขาแล้วแกงให้เขากิน
อื
ฉันยังเชิงกว่าหัน
ม
โห
มันเป็นลางได้เพิ่นว่าไก่ขันตอนเช้าครับ
ลุงอัน กะลำเพิ่นว่า อันลุงพลอยคำนี่ ไก่แห้งเต็กแล้วไก่ต่อเรานี่นอนอยู่ในทวารวันนี้ เฮ็ดคอนนอนวันนี้มื้อเช้ามากระตากกระตาก เราไล่ลงมื้อนั้น มือใหม่มากระตากกระตาก จับแข้งปรับได้แล้วก็ ดึงเข้ามาก็ ห้องจะเคียงกับภาคตัดคอขาดปูดเราก็ทิ่มไปว่าก็ดิ้นของแล้วไก่ตัดคอปรับเนาะเบิ่มแล้ว แม่นพี่สั่ง
เนี่ยบ่ได้มัดได้หยังติ
เอ้ากระตากเราอ่ะบัดนี้มิดเชยม้อย
อืมตัดคอมันขาดแล้วมันสิไป
เอาแล
กระตากได้จัง้ได
วของเราให้หรือลุง หน้าเราพระข่วยนะพออีกคำ
อืม
เฮ้ย เอาดีได้เท่านั้น
เทื่อหนึงสองเทื่อยังบ่ยาแม่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ย ตัดคอขาดแล้วเราก็ทิ่มไปแล้วมันก็ดิ้นบ่มบ่มเอากระตากเราบัดนี้นะ
บ่ว่า
ตัวเองก็อยู่นานแล้ว มันคิดปากระตากเอาแม่เราอ่ะ มึงอยากกินเอามากินเราเด้อเราอ่ะมากินอยู่นามึงพุ่น
อืม แต่ว่าบอกแบบนี้รถ
ตัวเองก็ บ่จะคานเอาแล้วเนาะยานว่าเราว่าพะโล ลงเถียงมาย่างไปเอามึงบ่เห็นเอาหรอไก่นั่นเอาแม่เราอ่ะฉันกูสิพังทิ่มได้เราอ่ะไก่ตัวนี้นะโย
เออเราบ่กินเนาะ
เราบ่กิน หัวขึ้นมา
มันเป็นได้เราคือบ่กินเอาวะ
เอามา กินอยู่เถียงมาพ่อถามเอา แล้วก็คือไก่บ่คือคอขาดเราเอาลุง ตัดคอมันเอาเราเห็นได้ยังว่าตัดเอามันก็ตากโอ้ยอย่างชีแม่นนั่นแหละกูก็ชี ตัดคือกันเราอ่ะ มันพยศไก่ตัวนี้เราอ่ะไก่ต่อเราได้ มาเลยก็เผาเลยก็ อีแม่นึ่งแล้วเอาไปให้ เอามาให้กูยังเราให้ฉันไว้ มันขวงเราไก่ตัวนี้นะ หิบกินรถฉูนะเอาเมื่อเราอ่ะเอาลบมาอีกมาอีแม่ถามเป็นได แล้วบ่เอาบ่ โอ้ เอามากินเราอ่ะกินแต่ตัวนี่
อืม
รู้มันนะ โอ้ใจบ่ได้น้อยได้เท่านั้นบ่แม่นธรรมดาได้ เอาแท้ๆได้
มันขันตอนเช้าจังซี่มันขวางเนาะ
เออ ฉันเราก็บ่ตีควายคาขาด มันจะมา พาไถเราแล่นขึ้นพุ ขาดเราแล่นขึ้นพี่ประชาบ้านไม่เมาพุ่น เราอ้องเอาแล้วมันก้อนทอนก้อนทอนอีบ้าอีบ้ามาฆ่าควายนี่ช่วยกูแน่แล้ววะ อีพ่อว่าเอา อันลุงชูห้องหยังไปเบิ่งดูวะไปแล้วบัดนี้ พุ่นแล้ววะไปนำเอาควายกับคาดกูอยู่พี่ประชาผมมาให้กูนี่ มาแล้วปลดออกแล้วฆ่าชูชองคนไอ้น้องนั่นโอ้เจ้าช่างว่าแถวพอมอยาววะ นำมาแล้วแบบ ของเด็กน้อยเนาะ มันก็ให้จับให้อันนั้นบายแล้วควายมันบ่ย่านเด้ จับแล้วก็ปลดแอบปลดหยังออกมาแล้วก็ จูงมาแล้วบัดนี้ฆ่าแม่เราว่ะโอ้ยบ่หารขาหมออันนั้นว่ะ ชูเป็นหยังบ่หารขาฆ่าย่างกินแล้วว่ะควายขวงนี่ มันไปชังบัลลังก์ขาดลังไถแล้ว ทั้งพ่อหมอยาวว่าโอ้เจ้า
มันเมื่อยเนาะ <coughs> มันเมื่อยว่ะ
เจ้าใส่กระเดียกกระดอ ใส่มันก็เมื่อยมันก็ลังแล้วว่าฉัน ใช่เพียงเราอะหน้าให้หนึ่งก็ยังบ่แล้ว บ่แล้วแล้วมันแดดมันสิตายแล้วหน้าให้บักใหญ่เนาะ ตัวมันจะคิดใจฮ้อนตัวผู้เดียวนั่น แล้วมันบ่มีลูกเขยเขานั่น ลูกเขยก็ยังมันได้ แม่อีตื้อก็ยังบ่ได้เอาผัวบัดแม่อีเงินก็บ่ทันเอาผัว
อืม
แล้วบัดมีลูกสาวสองสาว บ่มีผู้ชาย อันนี้ก็บ่ได้ถามเขาดอกหรือว่ามีแล้วมันตายบ่ออกมายังแต่มียิงสองคนนั่นน่ะ อยู่นำลาวนั่น บัดได้ผัวผู้หนึ่ง บัดเป็นทหาร
บ่ได้กินแห้งยับ
บ่ได้กินแห้งช้ำมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์จังได้มา
เพื่อจะมาเสาร์อาทิตย์ก็เมื่อยเลยเนาะ
บัดผู้หนึ่งนั่นก็เอาคนในบ้านนี่ดอกหัก จนว่า แล้วเท่านั้นเราจนเฮ็ดบ่ได้นะ จังผู้นี้ก็จังได้เอานะ
อืม
รำคาญอีหลีได้เรานะ
ผู้บ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้ใช้ลูกนะ
เฮ็ดได้ อัน ตัว
บ่ได้ใช้ลูกเขยบ่ได้กินแห้งเขาง่ายเนาะ
เองกับมันอ้ายนี่แหละ
เขา
ไป เรายั่วเอานั่น แต่บ้าอันนั้นกว่าก็ไปอยู่กว่าน้ำเราหั่น ก็อยู่น้ำเราน่ะก็ อยู่หั่นแหละนานอยู่คนละภาคห้วยนี่
อืม
มาอยู่น้ำกูพี่เราอะ
บ่แม่นว่าไล่ๆมาก็บ่ประกอบคันผู้บ่มีบุญก็บ่ได้ใช้เขา
เนาะทั้งที่มาก็อยู่ได้กินได้แห้งละปีนี้เขาก็พากันหนีจ้อย
เขาก็หนี
หาเงินหาคำว่าไปเฮ็ดเรือนในซ่านอยู่ต่างหากบัด
นั่นแหละจังหวะนะ
บ่ได้กินเหือกินแฮงเขา
เฮาบ่กล้าใช้ให้งานเขาอีกบัดนี้หั้นนะ
คือกันกับ
คำผู้เฮาบ่มีบุญแหละ
อันหลายคนได้อันค่อยหาย ว่างเมียค่อยหนีป่านี่ลางคนเอาไปยังเมียนะ อ้าวคือว่างเอาแล้วนี่ก็หมู่ยังโทรมาเอาให้ยังเมียน่ะได ค่อยแล้วเว้าให้พังบัดนี้เอาเมียนี่บ่แม่นว่าเอามาอยากอยู่อยากนอนนำกันอยู่นอนก็ธรรมดา เป็นเจ็บเป็นไข้เด้ งัวควายเฮาก็มีขายเบิดน่ะเขาปาโท ขายหัวหน้าพุ่นบาดตัวแห้งเว้าแน่นเขา มีผู้ชาวผู้หนึ่ง เจ้าเอาเมียนั่นหยังขายเพิดนั่น แล้วมันเอาเมียมันก็สบายอยู่ บ่ได้มีงัวมีควายปลาข่อยเฮาบ่ไปใกล้อีนั่น เขาคู่มือนี่
จะหน่อยคันเอามันจะมาขายอีก
ข่อยไปถามข่าวเขา มันว่า
<laughs> มาชวนขาย
มันบ่ถูกหูข่อย เอาเมียนเฮ็ดหยังงัวควายเอาเมียนบ่แก้ฮ้อนเฮาเป็นเจ็บเป็นไข้เนาะ
หลายแนว
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ห้องเฮามีน่ะสำบายได้อันนี้เพิ่นว่าให้ข่อยขายโธ่ หมอบ่ไปใกล้ฮอดหัวมันเท่ากับมือนี่
ตั้งแต่เฮาเข้ามาครั้งนี้มาบ่มีเงินมีคำเนาะ
มันว่าบ่ถึกหูนี่
ไปบ่มาหาบ่ได้บ่ทันได้พอได้มี
เอาแล้ว
ทรัพย์มีสิ่งขายก็ยังหมู่ยังให้ยืมให้กู้อยู่ได้
โอ้ธรรมดาแล้ว
ว่า มีตัวอ้างอิงอยู่ คันเจ้าจะไปกู้บ่มี
คันว่าเฮาไปกู้หมู่ควายเฮาก็มีงัวเฮาก็มีให้นะก็เฮ้ย อันเงินเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่นเท่านั้นแสนเท่านี้แสนเนาะ
แม่น
เขาคือเห็นของเฮาอยู่เขาให้ได้
แม่น
อันนี้มีพี่ยัง
นาก็บ่มีงัวก็บ่มีมีหยังก็บ่มี
นาก็บ่มีงัวก็บ่มีควายก็บ่มี
มีแต่ตัวโจด
เฮาให้มันสิเอาหยังขายหยังมาใช้เฮานี่ มันบ่ให้ก็ได้เด้
แต่มีอยู่หมู่ว่าบ่มีก็สิเป็นหยัง
เอาแล้ว
แนวคิดหาบ่อน
มันหลายคนนี่อีนายน่ะมาเฮ็ดกระทาน
สิให้บ่ได้เนาะ
กระทานอันนี้ล่ะ อยู่เชียงขวางพุ่นยังบ่ได้เอาเมื่อซ้ำนี่ กระทานแปลว่า บ่แม่นเงินเขากู้ดอกเขาหวยกัน
โอ้โหหุ้นหวยกัน
เขาหวยกันแล้วบัดนี้ละหมู่นั้นได้เบิดแล้วยังแต่ลาวบัดนี้หมู่แล้วบ่ให้ลาวบัดนี้
อืม
350 ล้านเราอะ
เราอยากได้เนาะหมู่จนเอาไปเฮ็ดอันนี้เบิดเลย
อยากได้แล้วเรา ไปถามก็บ่ได้เราอะเฮ็ดอะไรลดค่าเลยเราอะเราจะมาเฮ็ดอัน มาเฮ็ดหลอดอัน ใช้ทรัพย์นี่ น้ำข่อยนี่เฮายังบ่ได้เอามือเดี๋ยวนี้
อืม
ของว่า ให้เราท่าเอาอยู่นี่7 มื้อมา2 คนดอกหมู่เราผู้นึงมานี่ ปัดเรา บ่มีผู้ นึ่งข้าวเฮ็ดกินให้ลูกเรากับผัวนั่น ผัวเฒ่าปานใดบ่ได้เฒ่าปานใดเลย หนุ่มกว่าเจ้านี้ เอากันที่นึ่งข้าวบ่ได้เราก็ไปงานคือกัน ลูกเราบัดเข้าโรงเรียนเราอะ
ไปการคือกัน
มื้อเช้ามาบัดนึ่งข้าวชุกแล้วบัดแต่ง ให้ลูกไปโรงเรียนเราอะ ตัวบัดสิไปอยู่พี่น่ะบ่ได้แล้วเราอะ เมื่อเรานอนคืนหนึ่งมื้อเช้าเราก็เมื่อ อันบ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่เชียงขวาง บัดนี้เราลงมาอยู่ เวียงจันทน์เดี๋ยวนี้เราโทรมา เมื่อวานเมื่อคืนนี่ จังว่าจะเข้าไปอยู่บ่อนนั้นภาคนะ ภาคเครื่องอันเมื่อให้เราน่ะ พังเบิ่งซะก่อน เราก็โทรมาอยู่ โทรนิ่นนั่นมาเราว่าเฮิงบ่ได้สิภาคมาเรา ว่าสิไป เอาไปแล้วมื้อนั้นวัด บ่ได้เข้าไปถามซะอันบ่อนภาคน่ะ เราก็สิของยาแล้ว ฮอดมือภาคก็สิได้ภาค คือกันกับหมออันให้อันชูดเมียมาแหล้ว ວາງເວັນນີ້ກໍໂທຖາມ ເປັນຈັ່ງໃດ ສູດໃຫ້ບໍ່? ເອົ້າ ສູດໄດ້ໃດວະ ຂອງວ່າວັນຄານພຸ້ນໃດວະ ຕອນເຊົ້າມື້ວັນຄານເຮົາຈັ່ງຊິໃຫ້ອັນເມຍເຮົາມາເຮັດຂັນໝາກບອກໝາກເບັງໃຫ້ ເຮົາຊິສູດໃຫ້ວະ. ຫາກບອກເພິ່ນວ່າ ອັນໂຕຊູເຮັດຄືເຂົາເດີວະ ມັນເມືອແລ້ວເວົ້າວ່າ ອີຫີຄັນຫີຂຽວ ມຶງໄປຊີ້ໄປເຊີງຄຸຍເຂົາແລ້ວ ບັດແລບັດແລ່ນມາຢູ່ນຳກູອີກ ມັນເມືອອີກໃດວະ. ບໍ່ ເຮົາບໍ່ເວົ້າດອກ ໝໍວ່າ ໃຄດອກວະ ເຫັນມີຜູ້ໜຶ່ງແຫຼະມາສູດນຳເຮົາ ໄດ້ສີ່ມື້ເມຍກໍປັບ ຄືນມາຮອດປັບ ມາຮອດແລ້ວກໍຊຳມະປີເວົ້າກັບມັນ ມັນຈົນມາເສຍເງິນໃຫ້ຕົວເອງ 5,000 ບາດອີກ ອີນັ້ນນະ ຂອງມັນໄປເອົາຜົວຢູ່ໝົກນີ້ເດ້.
อืม
ໂຢ ມັນກັບເມືອບາດນີ້ ມັນວ່າ ແນວໃດກໍບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າສູດ ແທ້ໆມັນກໍຮູ້ຈັກເດ້ ຕົວເອງກໍຢ່າເພິ່ນມາຕິ ມັນເມືອແຫຼະ.
มีสมอย
ໂອ້ຍ ທັງປັດວ່າເມືອໄວແທ້ ເອົາແລ້ວ ເມືອເຫິງບໍ່ໄດ້ ເອົາເມືອຫວ່າງສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ເຮັດໄດ້ ເຮັດໃຫ້ໄດ້ ຕົວເອງວ່າບໍ່ເປັນ ເຮັດສອງເທື່ອບໍ່ໄດ້ວ່າຜູ້ເກົ່ານັ້ນ.
อืมเฮ็ดได้แต่คนละเทื่อเนาะ
ບັດນີ້ກໍເລີຍຢ່າເລີຍ ມັນກໍໂທ ບໍ່ເຫັນໂທມາເຫິງເຕີບແລ້ວ ຫວ່າງ 2 ເດືອນມິດເສີໝອຍ ແຕ່ເກົ່ານະໂທມາ ເດືອນໜຶ່ງໂທມາ 2 ເດືອນໂທມາ ມັນກໍດີ ໂທມາ ມັນຢ້ານເຮົາເຮັດອັນໃຫ້ມັນມາອີກຫັ້ນນະ.
อืม
ຢ່າໄດ້ພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍຈັກດີ້ ມາເບິ່ງມັນນັ້ນ ຄົນເນື້ອຊຸ່ມໜັງມັນອະດີນະ ອີນາຍນັ້ນກໍດີ ໄປເອົາກັນກັບໝໍນີ້ນັ້ນໄດ້ລູກສອງ ບາດນີ້ມັນໄປເອົາຜົວຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້ລູກສອງ ຄິດວ່າໄດ້ສອງລູກແລ້ວຈັກປີ ຄິດວ່າມັນກໍມັນບໍ່ 2-3 ປີພຸ້ນ ມັນຈັ່ງໄດ້ສອງລູກ ເອົາຜົວໃໝ່.
อืม
ໝໍນີ້ຍັງຄິດຮອດຢູ່ນີ້ ບໍ່ແລ້ວ ຄືກັນກັບເຖົ້າຢູ່ທີ່ອັນຢູ່ໄຊຍະນີ້ແຫຼະນີ້ ກໍໄດ້ 4-5 ປີແຫຼະ ຍັງຄິດຮອດຢູ່ ຈັ່ງວ່າຕົວເອງລະເວົ້າແມ່ນ ບອກແມ່ນວ່າ ຖ້າມັນມາແລ້ວເຈົ້າຊິໄປເວົ້າວ່າ ອີຫີຄັນຫີຂຽວ ຂ້ອຍເຫັນຜ່ານມາ ບໍ່ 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 ເງິນຂາຍເງິນຫຍັງກໍຂອງຕົວເອງພີ້ເດ້ ຊິຕັ້ງເອງນາ ດຽວນີ້ໝູ່ບໍ່ເຊື່ອແລ້ວ ຊິຕັ້ງເອງ ຖ້າມາແລ້ວນັ້ນກໍແລ້ວແຕ່ໝູ່ ໝູ່ວ່າເຮົາຕັ້ງຄ້າຍເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ໝູ່ຊິຄິດເຫັນຄືແນວໃດ ຄືກັນກັບອັນນີ້ແຫຼະນີ້ ຢູ່ອັນບ້ານນັ້ນພີ່ຊ່າງ ບ້ານໜອງນີ້ນະ ໃກ້ໜອງບົກນີ້ນະ ໜອງບົກ ອັນເມືອງໜອງບົກນີ້ ອັນນີ້ ເປັນໜີ້ກັນ
บ้าน บ้านหยังบ้านดอนเขียวบ่บ้านหยัง
ເອົ້າ ພາກໜອງບົກມາທິດອັນຄົວເຊນີ້ນະ ບ້ານຫຍັງ ເຊຕົກນີ້ บ้านหยัง
จำบ่ได้ลูกไปอยู่จำบ่ได้
อาจจะว่าบ้านนี้แหละติดหนี้กันนะบ่แม่นติดหนี้แนวอื่นเด้ติดหนี้แนวผิดกฎหมายเด้
อืม
เดี๋ยวมาเฮ็ดกระถานี่เงิน 300,000 บาทเบิ่งดูนี่ใช้จนเบิดทุกกีบได้แต่กี้นะเว้ากันนั่นคันได้เบิดทุกกีบน่ะปันครึ่ง
กับเจ้าหันใด
ชุมเพิ่นน่ะ3คน อันเงินอันนั้นน่ะผู้ละแสนแล้วนะ
อืม
คันเว้าแล้วนะผู้ละแสนเขานั่นเสียให้ ชุมนั้นน่ะ บัดนี้มาเฮ็ดแล้วรถก็ได้อยู่บ่แม่นดอกว่าบ่ได้ได้อยู่หักบ่ชมความหมู่เว้า
บ่สมความว่าเป็นครึ่งนะ
บัดมาแล้วก็บัดได้คืนมาแล้วก็ อันเงิน 300,000 น่ะเขาให้แสนนึง ให้ตัวเองนี่ เขาก็เอาสอง แต่กี้ว่าปันครึ่งกันนั่นว่าผู้หนึง150,000แล้วเนาะ
อืม
ตัวเองก็เลยบ่ถามฉันนะ ฉันนี่ก็เอาเถอะว่ะ
ก็ยังใครอยู่เนาะ
ก
เสีย็ได้จ้ะ
ยังใครอยู่
ใครกลัวบ่ได้จิกดีอยู่
แปลว่า3คนเขานั่นเอา200,000เขาว่าเฮ็ดได้ลุดเจ้าแล้วเจ้าแล้วได้ดีว่าฉันหมู่ข่อยลงทุนบ่ได้น้อยปานใดได้นี่พ่อใหญ่เอ้ยว่าฉัน ยาว่า ก็ยา วาง2-3มื้อนี่ก็โทรมา เป็นได้ยินข่าวว่าในนั้นในนี้เว้าตัวเอง อยากได้อันในนั้นในนี้นำหนาเขาน่ะ
อืม
มีบ่โอ้ยมีก็ บ่พอปันได้ดอกเฮ้ยว่ะ เฮาเว้าอันนั้นซื่อๆดอก เอาปันดีกว่าเขาว่าพอเป็นเชื้อเป็นสายจักเล็กจักน้อย มันบ่พอปันได้ว่ะยา เขาก็ บ่นั่นดอก เห็นหมอหนึ่งอีหนึ่งนั่นก็ มันยิงดอกนั่นเด็กน้อย เบอร์โทรอันนั้นมันเน็ตมันก็ยังมีอยู่ในนี่ โทรมาว่า มึงยังสิไปหาอยู่เด้อว่ะ ข้อยสิไปหาเจ้า เด็กน้อยอายุ17 18นี่แหละ เดี๋ยวเมื่อนั้นก็ โทรมานั่นไปโทร มันเว้าอันนั้นใช่นั่นน่ะ มื้อนี้นั่นบุญช่วงเฮือบ้านข่อยมันว่า
เพิ่นว่าวันที่
ดีนั่นน่ะตัวเองก็บ่ได้
บ้านได้นะ
บ้านนั้นบ่อนเว้านี่เนี่ยนี่แหละ บ้านเดียวกันแหละครับหมอชุมนี้
อืม หากแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้โทรมานี่เนาะ
บ่แม่นว่านั่นเด้อ หมอนี่น่ะเชี่ยว
เสี่ยวบ้านพังโฮบ่โทรมานะ
บ่แม่นพังโฮแท้ดอกบ้านนั้นไหลนั่นไหลดงหนาใกล้ๆ
บ่แม่นบ่แถวเฮาไปกินต้มเป็ดเทื่อเกลือนะ
บ่แม่นอันนั้นก็พังโฮ บ้านใหม่พังโฮน่ะ
อืม
เฮากินนั่นต้มเป็ดนั่น
มันเป็นเกลือนะ
กับน้ำสาวอันนั้นน่ะ
<laughs> ยังคิดเห็นสภาพกินต้มเป็ดแต่เกลืออยู่
กินถุง
<laughs> เคยกินดู <laughs> เกลือเต็มบ่วงไม่กินบ่เค็ม
เขาก็สร้างเฮ็ดเนาะ
โอ้ยว่ะ
อันนั้นแล้วมาเห็นนั่น
ใจหัวแทบใจหัวแห้งเดียวนะ
อันเขายินอันนั้นมา
พอตู้จานกินต้มเป็ดแต่เกลือ ห่วย ขนาดอะไรนี่วะ เกลือเต็มบ่วง อยู่
บ่ได้ คันค่อยที่อันนั้น คันว่าบ่แม่นว่านั่นคันค่อยสิเอาก็ได้อยู่เช้าอันนี้นะครับ แต่มาค่อยมาคิดเบิ่งแล้วนั้นปะ เอาก็สิจักสิเป็นจังไดแหละ คันค่อยเฮ็ดหยังก็วิ่งนำค่อยโลดแหละหากค่อยบ่เฮ็ดหยัง
อืม
มาเบิ่งแหละแต่ละคนน่ะนะ เบิ่งไปเนี่ยเอามากับหลายคนแล้วมันบ่เป็นเฮือนนี่ เจ้าบัดยังสิดำเนินบ่แม่นเอาซื่อๆบัดนี้เสียเงินเสียคำไป ผู้5 6อัน10ล้านผู้30ล้านผู้40ล้าน แปลว่าเอาตัวมันบีบมันบ่มาก็เอาตัวนั้นใส่มันก็มาแล้วคน
อืม
มามันก็สิตายพุ่นแล้ว แต่ค่อยเอาผ่านมาหลังเทื่อค่อยก็ถามเป็นไดจังมานะนอนก็บ่หลับคือฮอดคือเห็นหน้าอยู่หั่น
บัดแม่ป้าได้จ้ะ
เอาบ่ได้หยังนั่นนี่ไปเอา
บ่ได้ใช้หยังบ่
ด้วยความชัดชื่อซื่อๆได้
ดูความสัตย์ซื่อบริสุทธิ์ใจบ่ตัวนี้ฮะ
บ่แม่นว่าชุดมันตัวเองก็ ยังสิดิ้นผ่านไปมันสิยากไปอยู่นั่นนะ
อืม
คือเบิ่งว่ามันยากนี่แหละ
ยันว่ามีในใส่ในหยังอีกคืออันที่ผ่านมาน่ะ
บ่ ได้ใช่หยัง
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นน่ะ
แม่อีคำนี่
<laughs>
แม่อีคำนี่สมมุติว่าค่อยป้าเมียผู้ที่หนึ่งน่ะผู้ที่สองอีกค่อยก็ป้าอีกผู้ที่สามนี่แม่อีคำนี่ ค่อยบ่ได้ใช้ในอันนั้นไหนแต่คราวนั้นมันมีโทรศัพท์เนาะ มีแต่หนังสือ
อืม
ค่อยจ้างคนไปส่งหนังสือนี่ไปแล้วก็ แปลว่าเอาใช้ซองเนาะหนังสือตะกี้มันค่อยใช้เลยนี่ ในอันเตี้ยที่ว่านี่มันเป็นหนังสือเด้
อืม
ค่อยใช้เลาะแค่มันเตี้ยบ่มันสิจับนี่ จ้างคนนี่ตะกี้ 2,000 กีบนี่นะโอ้โธ่เงิน 2,000
บ่แม่นง่ายตะกี้เนาะ
เอาพายอันเขาตำฮูกนี่ อันตอนหนึ่ง500นี่นะ 2,000 มันได้4ตอนพุ่น บัดบ่แม่นเพิ่นนะคนในบ้านไอ้เผือนี่ เผือมึงเอา มื้อใดตัวสิไปชิโนมื้อนั้นมื้อนี้ของมันบัดอยู่ชิโนเด้นี่เอาหนังสือนี่ไปส่งให้เมียให้ผู้ชาวกูอีนั่นอีนั่นมันก็ฮู้จักกันเนาะผู้ชาวตัวเอง ไปมันว่า มันยื่นใส่มือมันก็ปับเลยเนาะไปมันก็จีคว้าไปนี่
อืม
มันมาอ่านมันก็ต้องจับวันนี้เนาะอ่านหนังสือจับแคบมันนี่ช่องเบื้องนี่ จับไปก็สิลูกไปลูกมานะฮัน
บัดทางโทรศัพท์ไปจ้ะพ่อเฒ่า
ฮะ
ทางโทรศัพท์ใส่ไปได้จ้ะ
มันบ่มีโทรศัพท์เด้อตะกี้
บ่เดี๋ยวนี้นะใส่บ่โทรศัพท์ก็ใส่กันบ่
บ่ได้ใช้อันนี้
ใส่บ่ได้บ่
บ่เฮาจมอยู่ปากเฮาเว้านำก็เรียบร้อยแล้ว
สบายเนาะโทรศัพท์นี่บ่ ชื่อจักสิจบใช่ไหมป้ากะ
แฮงสำบายกว่า
โอ้ยป้า ฮะ
แฮงสำบายกว่าตะกี้คุมื้อนี่
ชื่อจักอีกทีในตอนนี้ฮะ
ในนั้นได้
เดี๋ยวคุยกันสองเทื่อเทื่อสามลงฮอดรถ
ไปบ้านนี่แหละเนาะมันมาที่
เอาเลย ว่า
มันมาแล้วบัดเอากันแล้วบัดนี้เอาได้ เดือนหนึ่ง2 เดือนมันมาอยู่นำแล้วบัดนี้ถามมันเป็นอะไร คือฮอดบ่โอ้ยมันว่า อันไก่กระตากในตารางนี่กระใจจะขาดมันว่า